สวัสดีครับมิตรรักบอนสีทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับช่องเบิดชัยบอนสีอีกแล้วนะครับ วันนี้เบิดชัยบอนสีมาอัปเดต นี่ครับ เอ่อบอนสีพริกกะเกลือนะครับพริกกะเกลือ นี่เลี้ยงได้ประมาณ กี่อาทิตย์เนี่ยสี่อาทิตย์ ก็เกือบเกือบหนึ่งเดือนนะครับมาอัปเดตให้ เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ นี่บอนสีพริกกะเกลือของผม ใบเริ่มโตแล้วนะครับ ดูเมล็ดเมล็ดพริกกับเมล็ดเกลือ โอ้เมล็ดใหญ่แล้วนะครับพริกกับเกลือนี่ลักษณะของเขาเป็นใบกลมนะครับ พื้นใบเป็นสีเขียวนะครับแล้วก็มีเมล็ดสีขาว กับสีแดงกระจายทั่วใบนะครับ เอ่อจะแตกต่างกับถมยาปะแป้งกับสาวน้อยปะแป้งคือ พริกกับเกลือจะก้านดำนะครับ สะดือแดงนะครับ ส่วนถมยาปะแป้งกับสาวน้อยปะแป้งจะเป็นก้านเขียวนะครับ นี่สวยงามครับพริกกับเกลือของผม วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชม บอนสีพริกกับเกลือกันนะครับ สวยนะพริกกับเกลือ แล้วก็ นี่ นี่ครับ พริกกับเกลือ เซินเจิ้น <laughs> หรือพริกกับเกลือจีนนะครับ โอ้ ซื้อมาในนามพริกกับเกลือดูสิ แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เพื่อนพี่ๆครับ นี่พริกกับเกลือจีนแต่เขาโตไวนะครับ โตไวมาก ดูสิ มีลูกมีหลานเต็มเลยนะครับ เออพริกกับเกลือจีน <laughs> เดี๋ยว ดูพริกกับเกลือไทย นี่ แตกต่างกันสิ้นเชิงเลยนะครับ อ่า ดูกันชัดๆนะครับ นี่พริกกับเกลือไทย ดูเม็ดครับโอ้สวยนะครับ แต่ดูพริกกับเกลือจีน <laughs> อันนี้ อันนี้อันนี้เป็น คือมัน ไอจุดสีแดงไม่มีนะครับมันไปกินกับจุดสีเขียว เอ้ยจุดสีขาว กลายเป็นจุดสีชมพูเซ่ <laughs> เออพริกกับเกลือจีน น้องโตไวนะ เออก็สวยอยู่นะครับเนาะ ทุกท่าน นี่ครับพริกกับเกลือนี่พริกกับเกลือของแท้ นะครับ เออ <laughs> เออเลี้ยงบอนสีก็สนุกดีนะครับบางครั้งก็ตลกตัวเองนะครับ เราเอฟมานะครับนี่ใบใบมันใบจะไม่ค่อยกลมนะครับ ใบก็จะ ดูลักษณะใบคล้ายๆอย่างกับ เอ่ นางไหมนะ แต่อันนี้คือกลมเลยนะครับเห็นไหมครับกลม สวยนะครับนะ อ่ะก็เลี้ยงกันไปนะครับบางครั้งก็ตลกตัวเองเหมือนกันนะครับ อืมก้มหน้าก้มตา F F สะบ้านหันแหลก มีชื่อหน่อยก็ F นะครับนี่แหละครับประสบการณ์จะสอนเราทุกอย่าง วันนี้เบิดชัยบอนสีลากันไปก่อนนะครับด้วย บอนสีพริกกับเกลือสวยๆนะครับเดี๋ยวมีอะไรสวยๆมาอัปเดตผมจะอัปเดตนะครับ ก็ตอนนี้ช่องผมก็มียอดผู้ติดตาม ห้าร้อย กว่าคนแล้วนะครับอยากให้ถึง หนึ่งพัน ซับไวๆนะครับขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและเข้ามารับชมคลิปนะครับวันนี้เบิดชัยบอนสีลาไปก่อน สวัสดีครับ